พม่าตั้งโต๊ะขายหมาก <laughs> โอ้โห ตั้งโต๊ะขายหมากกันแบบไม่เกรงกลัวกฏหมาย ไม่เกรงกลัว ใครหน้าไหนเลยท่านผู้ชมอยู่ริมฟุตบาทเลยเนี่ยนะฮะ แม่อยู่แถวพระรามสองว่ากัน นะ โอ้โห นี่ขนาดพี่เต้เขาลงพื้นที่กันนะ แต่ปรากฏว่าพี่เต้ไปลงพื้นที่ที่ไรนะครับ ล่าสุดนี่พี่เต้ไปลงพื้นที่นะ ปรากฏว่าพม่าปิดร้านหนีท่านผู้ชม เนี่ย มันเป็นซะอย่างเงี้ย นะ แล้วนี่เขาขายวันหนึ่งนะ ได้เยอะกว่าค่าแรงขั้นต่ำไงเขาก็เลยไม่นิยมที่จะไปทำงานค่าแรงขั้นต่ำรายได้ดีนะครับ ขายหมากขายอะไรเนี่ยนะ วันหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่าเป็นพันอะวันละพันน่าเฉลี่ยวันละพันนะ ก็เยอะกว่ารายได้ค่าแรงขั้นต่ำกรรมกรอะไรอย่างเงี้ย นะฮะ เผลอๆได้ 2,000 อะไรเงี้ยแล้ววันละเดือนละ 60,000 นะขายของพวกนี้มันรายได้ดี นะครับ เยอะกว่าแอดมินเลยแอดมินยังไม่ได้เงินเดือนเท่าเขาเลย นะ แอดมินนี่เงินเดือน 20,000 30,000 30,000 40,000 เนี้ยนะ นะครับไม่ได้เยอะ สู้พม่าไม่ได้ นี่แต่แอดมินต้องไปแย่ง ก็ถามว่าเขาแย่งอาชีพคนไทยไหมไม่ได้แย่งนะเพราะคนไทยไม่กินหมาก กินหมากเคี้ยวๆแล้วก็ตุ้ยปุ้ย นะเขาไม่ได้แย่งคนไทยไม่ได้กินหมาก นะฮะเขาเป็นอาชีพของเขา นี่แหละครับจับเท่าไหร่ก็จับไม่หมดสักทีนะ เจ้าหน้าที่ก็มีน้อย อยากให้มีพี่เต้สัก ต่อให้มีพี่เต้สัก100 คน 1,000 คนก็จับไม่หมดหรอก นะครับโอ้โหเพราะมันเต็มบ้านเต็มเมืองกันไปหมด นะอย่างเงี้ยนะ ต่อไป ไอ้โรมบอกว่าจะให้มาลงทะเบียนแล้วเขาจะมาลงไหมล่ะเขาก็ไม่มาลงหรอกเขาก็ขายของเขาอยู่ดีๆก็จะให้มาลงทะเบียนทำไม ใช่ไหมลงทะเบียนก็ไม่ได้ขายถูกกฎหมายสิใช่ไหม โอ้โห นะ เอาฝากเจ้าหน้าที่บ้านเจ้าหน้าที่เมือง นะครับถามว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจงานเขาก็เยอะ นะ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ใช่ว่าจะมีหน้าที่มาตรวจจับเขมรพม่าอยู่อย่างนี้ เขาก็ต้องมีหน้าที่ไปเป็นสายตรวจใช่ไหมเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องดูสายตรวจแค่งานเขาก็ล้นมืออยู่แล้ว เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองก็ไม่ได้มีเยอะมากมายก็มีน้อย นะฉะนั้นก็เป็น เรื่องที่เขาเรียกว่า ปล่อยอย่างนี้แหละครับ ทำอะไรไม่ได้ เยอะเกิน นะ เยอะเกินไปเจ้าหน้าที่เราไม่เพียงพอ นะเว้นแต่เราจะมีโทษต้องไปแก้กฎหมายว่าต้องให้มีโทษปรับ แพงๆเงี้ยเขาถึงจะไม่กล้ามานะต้องแบบว่าไม่ใช่ว่าแค่จับแล้วก็ส่งกลับอย่างเงี้ยเขาไม่กลัวหรอกเดี๋ยวเขาก็มาใหม่ ต้องมีจับแล้วก็ตำคุกอย่างเงี้ยโอ้โหรับรองพม่ากลัวไม่กล้ามาติดคุกเมืองไทยนะ นะครับเขาจะได้แบบไอ้นี่มันต้องไปแก้กฎหมายตรงนั้นนะเอาให้โทษหนักๆโทษแรงๆติดคุกไปเลย1 ปีอย่างเงี้ยเขาจะได้ไม่กล้ามาอีก นะพอเดี๋ยวไปจับส่งผลักดันกลับต่างประเทศก็มาอีกเหมือนเดิม ใช่ไหมเขาก็ไม่กลัวหรอกนะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ